สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ในวงการลงทุนมาคุยกันนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลย คือ Warren Buffett นักลงทุนระดับตำนานที่หลายคนยกให้เป็นแบบอย่างกำลังจะลงจากตำแหน่ง CEO ของ Berkshire Hathaway ค่ะ บริษัทที่เขาปลุกปั้นมากับมือเลย
ใช่ครับ เป็นข่าวใหญ่จริง ๆ ที่ประกาศในการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง คุณบัฟเฟตต์อายุ เก้าสิบสี่ แล้วก็จะเสนอชื่อ Greg Abel ขึ้นมาเป็น CEO คนใหม่ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้
อือหือ ก็เท่ากับปิดฉากบทบาท CEO ที่ทำมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะคะ ยาวนานมาก ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากข่าวล่าสุดนี่แหละค่ะ เราจะมาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญ ใครคือคุณอาเบล และอนาคตของ Berkshire จะเป็นยังไงต่อ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นคะ
ครับ ต้องย้อนไปดูความสำเร็จของคุณบัฟเฟตต์ก่อน คือเขาเปลี่ยน Berkshire Hathaway จากบริษัทสิ่งทอที่เอ่อเรียกว่าใกล้เจ๊งละกัน ให้กลายมาเป็นบริษัทโฮลดิ้งยักษ์ใหญ่มูลค่าตอนนี้ก็ทะลุล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว
โห เยอะมาก
ครับ แล้วก็ลงทุนในบริษัทชั้นนำเยอะแยะเลย อย่าง Apple Coca-Cola American Express
ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือผลตอบแทนใช่ไหมคะ ที่เขาสร้างให้นักลงทุนเนี่ย
ใช่เลยครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีคือ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โห สิบเก้าจุดเก้า
ครับ เทียบกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ได้ประมาณ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะ
มันคือการชนะตลาดแบบขาดลอยแล้วก็นานมากด้วยครับ เงินหมื่นดอลลาร์ตอนนั้น ถ้าถือมาถึงตอนนี้เขาว่ากันว่าอาจจะกลายเป็น ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ได้เลย
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วคนที่มารับช่วงต่อคือคุณ Greg Abel เป็นใครมาจากไหนคะ
คุณ Greg Abel อายุ หกสิบสอง เป็นชาวแคนาดาครับ การเลือกเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งคิดนะ คือมีการวางตัวกันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ทั้งคุณบัฟเฟตต์เองแล้วก็เอ่อคุณชาลีมังเกอร์ หุ้นส่วนที่เพิ่งเสียไป ก็ยอมรับในฝีมือมากๆ
อือหือ
ครับ คุณมังเกอร์เคยบอกว่าอาเบลเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับโลกจริง ๆ นะ เผลอๆบางเรื่องอาจจะเก่งกว่าบัฟเฟตต์ด้วยซ้ำ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วประสบการณ์เขาล่ะคะ ก็ดูเหมือนจะแน่นมากเลยนะ เห็นว่าคุมธุรกิจใหญ่ ๆ ในเครือมาเยอะ
ใช่ครับ ประสบการณ์โชกโชนเลย ทั้ง บี เอ็น เอส เอฟ Railway พวกรถไฟขนส่งสินค้า และก็ See's Candies Dairy Queen และก็ที่สำคัญคือ Berkshire Hathaway Energy อันเนี้ยเขาอยู่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ แสดงว่าคลุกคลีกับธุรกิจในเครือมานานมาก
ครับผม
แต่เหมือนประสบการณ์จะเน้นไปทางบริหารจัดการธุรกิจปฏิบัติการนะคะ ต่างจากคุณบัฟเฟตต์ที่เป็นนักจัดสรรเงินทุนชั้นยอดเลย จุดนี้อาจจะบอกอะไรเราได้ไหมคะ
ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ คือถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้น การตัดสินใจเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นหลังจากคุณชาลีมังเกอร์เสียไปเมื่อปี สองพัน ยี่สิบสาม ซึ่งก็อาจจะเป็นตัวเร่งให้แผนการสืบทอดตำแหน่งที่คุณบัฟเฟตต์คิดมานานแล้วเนี่ย มันเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
ครับ เขาเคยเขียนไว้ในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นปี สองพันหก ว่าคนที่จะมาแทนเขาได้เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติพิเศษมาก ๆ อย่างเช่น ต้องประเมินความเสี่ยงที่ไม่เคยเจอมาก่อนได้ ต้องคิดเองเป็น มีอารมณ์ที่มั่นคงมาก ๆ แล้วก็เข้าใจเรื่องคน เรื่ององค์กรอย่างลึกซึ้ง
ซึ่งเขาก็คงเห็นคุณสมบัติเหล่านี้ในตัวคุณอาเบลนะคะ แล้วทีนี้บทบาทของคุณบัฟเฟตต์หลังจากนี้จะเป็นยังไงคะ คือเขาไม่ได้หายไปไหนเลยใช่ไหม
ไม่ได้หายไปไหนครับ เขาจะยังเป็นประธานบริษัทหรือ chairman อยู่ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้วย
อ๋อค่ะ
แต่จุดสำคัญคือ เขาจะมอบอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้าย ทั้งเรื่องการดำเนินงาน และก็เรื่องสำคัญอย่างการจัดสรรเงินทุน ให้กับคุณอาเบลแบบเต็มตัว
แสดงว่าไว้วางใจมากจริง ๆ
มากครับ แล้วเขาก็ย้ำด้วยว่าจะไม่ขายหุ้น Berkshire ที่ถืออยู่เลย แถมยังตั้ง trust ให้ลูกๆบริหารจัดการต่อ เพื่อรักษาเสถียรภาพระยะยาวของบริษัทด้วย
แล้วเรื่องเงินสดสำรองมหาศาลของ Berkshire ล่ะคะ เห็นว่าเยอะมาก อันนี้คุณอาเบลจะได้เข้ามาดูแลด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้เป็นอีกปัจจัยสำคัญเลย ณ สิ้นไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย Berkshire มีเงินสดในมือกว่า สามร้อยสี่สิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์
สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน เยอะมากเกือบสองเท่าของปีก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ คุณอาเบลมองว่าเงินก้อนนี้เป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์มหาศาล ซึ่งมันก็จริงครับ เพราะมันทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นสูงมาก คือเจอช่วงเวลายากลำบากก็รอดได้ ไม่ต้องไปพึ่งใคร แล้วก็พร้อมเสมอถ้ามีโอกาสลงทุนใหญ่ ๆ เข้ามา
แล้วผลงานล่าสุดก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นี่ ในขณะที่ตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบไป สามเปอร์เซ็นต์หุ้น Berkshire กลับบวกสวนขึ้นมาตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ สะท้อนความแข็งแกร่งจริง ๆ แต่ว่าความท้าทายสำคัญของคุณอาเบลหลังจากนี้คือ จะทำยังไงให้สามารถสืบทอดปรัชญาการลงทุนแบบเน้นคุณค่าระยะยาว แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของบัฟเฟตต์ต่อไปได้
อืม อันนี้น่าจะยาก
ครับ แม้ว่าคุณชาลีมังเกอร์จะเคยแสดงความเชื่อมั่นไว้เมื่อปี สองพันสิบสี่ ว่าคุณอาเบลคงไม่เปลี่ยนระบบของ Berkshire ไปมากนักหรอก แต่การรักษามาตรฐานระดับตำนานไว้มันไม่ง่ายแน่ ๆ ครับ
ค่ะ สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็หมายความว่า นี่คือการสิ้นสุดยุคสมัยของนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้วก็การเริ่มต้นยุคใหม่ของ Berkshire Hathaway
ใช่ครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ส่งสัญญาณสำคัญไปทั่วโลกเลย ตอนนี้ Greg Abel คือคนที่จะนำทัพต่อไป ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมานะครับว่า การเปลี่ยนผ่านจากผู้นำที่เป็นเหมือนไอคอนแบบนี้ จะส่งผลต่อมุมมองหรือแนวทางการลงทุนของ Berkshire ในระยะยาวแค่ไหน
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วก็มีบทเรียนอะไรที่บริษัทอื่นๆ โดยเฉพาะที่แบบมีผู้นำที่อยู่มานานมากๆเหมือนกัน จะเรียนรู้จากการวางแผนสืบทอดตำแหน่งของ Berkshire ครั้งนี้ได้บ้าง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อก็คือสำหรับคนที่ติดตาม Berkshire อยู่เนี่ย อะไรคือสิ่งที่คาดหวัง หรืออาจจะกังวลมากที่สุดจาก Berkshire Hathaway ภายใต้การนำของ Greg Abel คะ